ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังกรรมที่เราทำแล้วของเรา เราเห็นภิกษุผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัดรูปหนึ่ง แล้วได้ถวายผ้าเก่า เราปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าในการนั้น ผลแห่งกรรม คือการถวายผ้าเก่า ย่อมอำนวยผลให้เป็นพระพุทธเจ้า ในการก่อน เราเป็นนายโคบาล ต้อนโคไปเลี้ยง เห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำขุ่นมัว จึงห้ามมัน ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น ในภพหลังสุดนี้ แม้เราจะกระหายน้ำ ก็ไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนา ในชาติอื่นในการก่อน เราเป็นนักเลง ชื่อ ปุนาลิ ได้กล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้า ชื่อว่า สุรพี ผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เราท่องเที่ยวอยู่ในนรกเป็นเวลานาน ได้เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสหลายพันปี ด้วยผลกรรมอันเหลือนั้น ในภพหลังสุดนี้ เราจึงได้คำกล่าวตู่เพราะเหตุแห่งนางสุนทริกา เพราะการกล่าวตู่พระเถระนามว่านันทะ สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ครอบงำอันตรายทั้งปวง เราจึงท่องเที่ยวอยู่ในนรกสิ้นกาลนาน เราท่องเที่ยวอยู่ในนรกเป็นเวลานานถึง10,000 ปี ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว ได้การกล่าวตู่เป็นอันมาก ด้วยผลกรรมที่เหลือนั้น นางจินจมานวิกา มากับหมู่ชน ได้กล่าวตู่เราด้วยคำอันไม่เป็นจริง เมื่อก่อน เราเป็นพราหมณ์ชื่อสุตวา อันชนทั้งหลายสักการะบูชา สอนมนต์ให้กับมานพประมาณ500 คนในป่าใหญ่ ก็เราได้เห็นฤาษีผู้น่ากลัว ผู้ได้อภิญญาห้า มีฤทธิ์มาก มายังสำนักของเรา เราจึงกล่าวตู่ฤาษีผู้ไม่ประทุษร้าย โดยได้บอกกับพวกศิษย์ของเราว่า ฤาษีพวกนี้มักบริโภคกาม เพียงเราบอกเท่านั้น พวกมานพก็เชื่อฟัง ครั้งนั้น มานพทั้งปวง เที่ยวไปภิกษาในสกุลในสกุล พากันบอกแก่มหาชนว่า ฤาษีพวกนี้มักบริโภคกาม ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น ภิกษุ500เหล่านี้ ได้คำกล่าวตู่ทั้งหมด เพราะเหตุแห่งนางสุนทริกา ในกาลก่อน เราได้ฆ่าน้องชายต่างมารดา เพราะเหตุแห่งทรัพย์ จับโยนลงในซอกเขา แล้วโยนหินทับไว้ ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น พระเทวทัตจึงผลักก้อนหิน ก้อนหินกลิ้งลงมากระทบนิ้วแม่เท้าของเราจนห่อเลือด ในกาลก่อน เราเป็นเด็กเล่นอยู่ที่หนทางใหญ่ เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ใส่ไฟเผาดักไว้ทั่วหนทาง ด้วยวิบากกรรมนั้น ในภพสุดท้ายนี้ พระเทวทัตจึงชักชวนนายขมังธนูผู้เป็นนักฆ่าเพื่อให้ฆ่าเรา ในกาลก่อน เราเป็นนายควานช้าง ได้ใส่ช้างไล่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้อุดมมุนี ซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาต ด้วยวิบากกรรมนั้น ช้างนาราคีรีอันดุร้าย จึงวิ่งไล่เราในกรุงราชคฤห์อันประเสริฐ ในกาลก่อน เราเป็นนายทหารราบ ฆ่าคนเป็นอันมากด้วยหอก ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เราถูกไฟไหม้อย่างเผ็ดร้อนอยู่ในนรก ด้วยผลอันเหลือแห่งกรรมนั้น บัดนี้ ไฟนั้นยังมาไหม้ผิวหนังที่เท้าของเราทุกแห่ง เพราะว่ากรรมยังไม่สิ้นไป ในกาลก่อน เราเป็นเด็กลูกของชาวประมง อาศัยอยู่ในบ้านเกวัตคาม เห็นชาวประมงฆ่าปลาแล้ว เกิดความโสมนัส ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เราจึงปวดศีรษะ ในการเมื่อเจ้าสักยะทั้งหลายถูกพระเจ้าวิทูทพะฆ่า เราได้ด่า บริพาทพระสาวกทั้งหลายในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพุทธะ ด้วยคำว่า ท่านทั้งหลายจงเคี้ยว จงกินแต่ข้าวแดง แต่อย่ากินข้าวสาลีเลย ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เรารับนิมนต์จากพราหมณ์อยู่ในเมืองเวรัญชา บริโภคข้าวแดงตลอด3 เดือน ในการนั้น เมื่อนักมวยกำลังชกกัน เราได้เบียดเบียนบุตรนักมวยปล้ำ ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น ความทุกข์ที่หลังได้มีแล้วแก่เรา เมื่อก่อน เราเป็นหมอรักษาโรค ได้ถ่ายยาให้เศรษฐีบุตรถึงแก่ความตาย ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น โรคท้องร่วงจึงมีแก่เรา ครั้งนั้น เราชื่อว่า โชติปาละ ได้กล่าวกับพระสุคตเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ในการนั้นว่าการตรัสรู้ที่โคนต้นโพ จักมีมาแต่ที่ไหน การตรัสรู้หาได้แสนยาก ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เราจึงได้บำเพ็ญทุกขกิริยานานถึง6 ปี ต่อจากนั้น จึงได้บรรลุพระโพธิญาณที่ตำบลอุรุเวลา แต่เราก็มิได้บรรลุโพธิญาณอันสูงสุดด้วยหนทางนี้ เราถูกกรรมในการก่อนตักเตือนแล้ว จึงแสวงหาโพธิญาณผิดทาง บัดนี้ เราเป็นผู้สิ้นบาปและบุญ เว้นจากความเร่าร้อนทั้งปวง ไม่มีความเศร้าโศก ไม่คับแค้น เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จากปรินิพพาน